<laughs> ช่วงนี้ไม่มีบอลดูเหงาจริงๆ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวัยรุ่นโดกลับบ้าน อยู่กับผมนี่แหละ เป็นไงบ้างทุกคน คิดถึงผมไหม ผมหายหัวไปสองวัน มีคนคิดถึง ArmMear หรือไม่ เนื่องจากช่วงนี้ผมทำบ้านใหม่นะครับ แล้วก็ลูกชายผมนะ จะเข้ามาอยู่กับผมวันศุกร์นี้ ลูกชายผมชื่อยูฟ่านะครับ อันนี้แก้ข่าวนิดนึงนะฮะ แหมเอาชื่อลูกผมนี่ไปเล่นกันสนุกเลย ลินการ์ดบ้างอะไรเงี้ย ก็ฝากกดติดตามนะครับผม subscribe กดกระดิ่ง เปิดรับการแจ้งเตือนทั้งหมดของช่อง ArmMear ด้วย แล้วก็ฝากกระทืบไลค์คลิปนี้มาเยอะๆนะฮะ สำหรับวัยรุ่นโดกลับบ้านนะครับผม แล้วก็นั่นแหละฮะ ผมชอบกดไลค์เยอะๆนะครับ ฝากกดไลค์กันมาเยอะๆ เมสซี่โดเอ็มบัปเป้มารวมกันที่แมนยูเถอะ อย่าปลุกกู <laughs> กำลังฝันอยู่ <laughs> เล่นเกมก็ได้พี่ สวัสดีวัยรุ่นแมนยู ผมไม่ไปโรงเรียนครับ อ้าว น้องๆช่องเรานี่ปิดเทอมกันแล้วหรือนี่ แล้วเปิดเทอมกันวันไหนล่ะ สวัสดีวัยรุ่นผมสิบขวบครับพี่อาร์มเนี่ยผมบอกแล้วครับว่าคนดูช่องเราเนี่ยจะค่อนข้างพิเศษนิดนึงนะฮะ เพราะว่ามีทุกยุค ทุกรุ่น ทุกอายุจริงๆ ตั้งแต่สิบขวบจนถึงสี่สิบห้าขวบ สวัสดีวัยรุ่นอย่าให้ข่าวนี่ลงตัวจริง ลงเป็นตัวจริงแล้วนะครับผมแล้วก็โดนใบแดงนะในเกมทีมชาตินะครับ นั่นแหละฮะ สวัสดีวัยรุ่นเสียดายพี่ตู้ครับ ที่อยู่มา หกเจ็ด ปีฮือๆเดี๋ยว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 คนละตู้หรือเปล่า สวัสดีวัยรุ่นเอาตำนานลินการ์ดแลกโรนัลโดครับ ความเห็นที่ดีนะครับ ผมขอเงินอีกร้อยล้านด้วยครับ <laughs> ยูเว่บอกด่าพ่อแน่นอน ขายเถอะเป็นตัวปัญหาทำให้สปิริตในทีมเสียนี่หมายถึงป็อกบานะครับ โอเค ก็สำหรับข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบเก้า เดือนพฤศจิกายนนะครับ หายไป สอง วันวันนี้ ArmMear มีข่าวอะไรมาอัปเดตกันบ้าง เรื่องลาเฟลวารานอะไรพวกนี้คือผมไม่ค่อยอ่านอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่ากระแสมันแรงหรือว่าโอเคมันน่าสนใจจริงๆ ผมจะอ่านนะ ซึ่งมันก็ผมลองดูแล้วว่ามันเฉยๆอ่ะก็เลยไม่ได้เอามาออกคลิปนะครับผมเรื่องของวารานนะมีเด็กถามมาเยอะมากพี่พี่วารานเนี่ยจะมาแมนยูจริงไหมตำนานข่าวครับมีอัปเดตเรื่องของข่าวแรกครับตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลแล้วก็เป็นคนที่ทำให้ผมเนี่ยเชียร์แมนยูนะครับดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับผมทำการปลดนะครับฟิลิปโคคูนะออกจากการคุมทีมครับหลังจากที่พาทีมแหม่ดาร์บี้เนี่ยออกสตาร์ทได้น่าผิดหวัง รู้สึกจะอยู่โอ้โหอันดับบ๊วยของท้ายตารางนะครับ โดนปลดนะครับแล้วก็แต่งตั้งเวลูนี่มาเป็นผู้จัดการทีมแบบขัดตาทัพชั่วคราวนะครับระหว่างที่กำลังหากุนซือคนใหม่นะถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งสำหรับลูนี่ขอให้รูนี่นายประสบความสำเร็จ หวังว่าสักวันหนึ่งจะได้เห็นนะครับเวลูนี่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งครับจะเป็นในตำแหน่งของทูตสโมสรนะครับหรือว่าเป็นผู้จัดการทีมเลยก็ได้เป็นเรื่องของอนาคต ข่าวต่อไปนะครับมากันที่ความพร้อมนะครับผมก่อนเกมเล็กน้อยนะจะพบกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับสุดสัปดาห์นี้เตะตีสามไหนใครจะดูแมนยูเจอเวสต์บรอมบ้างกดห้ามาหน่อยสิเตะตีสามกันเลยผมเชื่อว่าน้องๆน่าจะดูกันได้ส่วนผมไม่ได้เข้า live score นะครับวันนั้นไม่ได้เข้านะฮะก็หลังจากจบเกมปุ๊บก็จะขึ้นไลฟ์หลังเกมปั๊บทันที ตีห้านู่นนะจบเกมอ่ะมาคัสแรดฟอร์ดครับลูกรัก ArmMear ซึ่งล่าสุดก็เจ็บไหล่นะครับตั้งแต่เกมที่พบกับเอเวอร์ตัน ไม่ได้มีชื่อไปติดทีมชาติอังกฤษ มีการเปิดเผยนะครับความพร้อมว่าอาจจะฟิตครับผมหายจากการบาดเจ็บไหล่ลงในเกมที่จะเจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่บทให้สัมภาษณ์ของโอเลกุน่าโซชาในรายการ press con ก่อนเกม ซึ่งต้องมีนักข่าวไปถามโซชาอยู่แล้วครับถึงเรื่องความพร้อมนะครับว่าเออนักเตะคนนั้นคนนี้บาดเจ็บเป็นอย่างไรจะต้องมีชื่อแรดฟอร์ดแน่นอนซึ่งโซชาจะให้ข้อมูลที่ น่าตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะสามารถลงได้หรือไม่นะครับ จากข้อมูลณปัจจุบันโอกาสที่จะลงสนามเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงณเวลานี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนอเล็กเตเลสที่ผ่านเรื่องโอละเวงนะครับเดี๋ยวติดเดี๋ยวไม่ติดมึงว่ากูติดยังวะ ซึ่งล่าสุดเตเลสก็อยู่บนมานั่งสำรองครับในเกมที่บราซิลเนี่ยบุกไปเอาชนะอุรุกวัย สองศูนย์ เรื่องไวรัสก็น่าที่จะไม่มีปัญหาคือถ้าเกิดไม่มีเซอร์ไพรส์ต้องกักตรงกักตัวอะไรเตเลสน่าจะมีส่วนร่วมครับค่อนข้างชัวร์แต่ผมไม่กล้า confirm ไว้ทุกคน ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าไอสัปดาห์ FIFA Day พักเบรกทีมชาตินอกจากที่พวกกูจะไม่ค่อยอินกับพวกมึงแล้วนะฮะอือหือพาทีมอื่นเขาชิบหายไว้ปวงก็ต้องภาวนาให้นักเตะเราเนี่ยไม่มีใครติดเชื้อรวมถึงไม่มีอาการบาดเจ็บนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแมนยูเรากระทบเหมือนกันครับเพราะองโทนี่มาเซียก็มีข่าวว่าได้รับบาดเจ็บเดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่ามาเซียจะบาดเจ็บหนักหรือไม่ล่าสุดเหมือนข่าวบอกว่าเขาซ้อมเดี่ยวแยกซ้อมเดี่ยวอะข่าวต่อไปนะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในขั้นตอนการขอใบอนุญาตทำงานสำหรับอามัดเดียโลตาเล่ก่อนช่วงเวลาการย้ายทีมในเดือนมกราคมนี้เอ้า จะมกราคมแล้วนี่หว่า นี่เดือนพฤศจิกายนนะครับเราใกล้แล้วครับผมท่านผู้ชมฮะที่จะได้ชมฟอร์มของอามัดเดียโลตาเล่ ผมได้ดูคลิปที่น้องมันเนี่ยโซโล่เข้าไปยิงแล้ว ชาวนงชาวเน็ตนี่แชร์กันให้ว่อนเลยนะครับดูฟอร์มของอามัดเดียโลตาเล่ ยอดเยี่ยมครับ สไตล์การเล่นนี่เด็กบางคนนี่แซวนะเฮ้ยพี่พี่ อามัดเดียโลตาเล่นี่เหมือนเมสซี่เจเลย ครองบอลแบบเหนียวแน่นอะไรเงี้ยไปกับบอลได้ดีตัวเล็กๆคล่องๆ ก็หวังว่าจะมาช่วยนะครับผม ช่วยทีมเราอะ ในเรื่องของอนาคตฝั่งขวานะครับที่ณเวลานี้ปีกเราก็ฝั่งขวาศูนย์ยังไม่มีใครที่เป็นปีกขวาอาชีพเลยครับที่สามารถพึ่งพาได้ ส่วนฟาคุนโดเนี่ยล่าสุดรู้สึกว่าจะมีชื่อนะครับลงเล่นให้กับทีมเยาวชน ก็ต้องรอดูฟอร์มไปก่อนครับต้องปรับตัวแต่ผมเชื่อเลยว่าอามัดเดียโลตาเล่เนี่ยน่าจะยังไม่มีส่วนร่วมในทีมชุดใหญ่มากนัก ถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆ เหมือนกับอ่ามาคัสแรดฟอร์ดนะครับ แล้วก็กรีนวูดที่ต้องใช้เวลาในการเจียในเจซี่ลินการ์ดก็เหมือนกัน แต่รู้สึกว่าจะเจียนานไปหน่อย แต่ทว่ามันอาจที่จะมีปัญหาครับ เนื่องจากพาสปอร์ตของตาวเล่มีปัญหา เขาเกิดที่ไอวอรี่โคสต์แต่ดันไปทำงานที่อิตาลีตั้งแต่เด็กๆ ทำให้เขาถือพาสปอร์ตของอิตาลี แต่เนื่องจากอังกฤษครับ เตรียมออกจากยุโรปนะฮะ อี ยู จึงมีเรื่องของพาสปอร์ตในกลุ่มประเทศ อี ยู ที่ต้องดำเนินการตามกฎใหม่ ซึ่งไอ้กฎตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันต้องดำเนินการหลังวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้าไปแล้วหรือเปล่านะ คือมันจะมีเรื่องของการลงทะบงลงทะเบียนด้วยอ่ะ ไม่รู้ว่าจะเดินทางล่าช้าหรือเปล่านะครับ ก็หวังว่าทางแมนยูจะเคลียร์เรื่องของพาสปอร์ตตาวเล่ได้เสร็จสิ้นเร็วๆ ทำไมมันดูมีปัญหาตั้งแต่ก่อนมาเลยวะเนี่ย สู้ๆนะเว้ยน้อง พี่รอเชียร์อยู่ ข่าวต่อไปนะครับ อันนี้ไม่ใช่ข่าวว่าขออภัย เป็นข้อมูลเชิงลึก ขอบคุณนะครับ แหล่งข้อมูลอ้างอิงจากเพจฟุตบอลจีเนียส อ่า พี่อ้ำนั่นเองนะครับ ฝากไปติดตามพี่อ้ำด้วย แก๊งเรดคาเฟ่ด้วยกัน เป็นเจมส์คูเปอร์ครับ เปิดเผยนะ อธิบายเรื่องโครงสร้างองค์กรในปัจจุบันของแมนยู ว่าทำไมถึงยังไม่มีการแต่งตั้งผู้อำนวยการกีฬาหรือว่าดอฟนั่นเอง ซึ่งเจมส์คูเปอร์ก็ณเวลานี้เป็น tier หนึ่งของฝั่งสกายสปอร์ตนะครับ คูเปอร์กล่าวนะครับว่าเอ็ดวูดเวิร์ดมีหน้าที่ดูแลภาพรวม จากการที่ได้คุยกับเขาเกี่ยวกับเรื่องนั้น ผมคิดว่าเอ็ดวูดเวิร์ดมีส่วนเกี่ยวข้องน้อยลงกว่าที่เคยเป็น ผมคิดว่าเขามีส่วนในการเจรจาขั้นสุดท้าย เรื่องซื้อตัวผู้เล่น แต่ผมไม่คิดว่าเขามีส่วนของการ scout การสรรหาในขั้นต้น หรือว่าการเจรจานักเตะในขั้นต้น อ๋อผมเข้าใจแล้ว คือประมาณว่าเอ็ดวูดเวิร์ดเนี่ยจะมีหน้าที่ดูแลกำกับภาพรวมของดีลการซื้อขายนักเตะทั้งหมด มีส่วนสำคัญในการเจรจาขั้นตอนสุดท้าย แต่ทว่าการ scout การมองหาดาวรุ่ง การมองหานักเตะ การคุยกับตัวทงตัวแทนเอเย่นของนักเตะ การเจรจาขั้นต้นทั้งหมดเนี่ย น่าจะไม่มีส่วนร่วม พวกเขามีหัวหน้าแมวมองอย่างมิกคลอสและก็จิมลอเลอร์ แต่ที่นั่นแมตต์จัดเป็นคนที่เป็น key ของที่นี่ นักกฎหมายเป็นคนคุยกับ scout ของพวกเขาที่อยู่ทั่วโลก ระบุตัวผู้เล่นและในซัมเมอร์นี้สิ่งที่เราได้ เห็นคือผู้เล่นจำนวนมากที่หลั่งไหลเข้าสู่อะคาเดมี่ของสโมสรเรา โดยแมตต์จัดนี่คือคนทำหน้าที่เจรจาทั้งหมดนะ เขาเป็นคนที่มีบทบาทและก็มีอำนาจอย่างมากที่ยูไนเต็ด แล้วก็เป็นคนที่โทรศัพท์ไปหาเอ็ดวูดเวิร์ด นายครับ นายครับ วัดเก้แม่งไม่ยอมลดค่าตัวซานโชครับ แม่งบอกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโร หรือว่า หนึ่งร้อยแปด ล้านปอนด์ครับ นาย มันจบแล้วครับนาย <laughs> ต่อต่อครับ อันนี้นอกเรื่อง เขาคือคนทำหน้าที่เจรจาคว้าตัวซานโชมาอยู่ที่แมนยู แต่ทว่ามันไม่เกิดขึ้น ยูไนเต็ดจึงต้องหันไปหาเป้าหมายอื่น นั่นคือผู้มีอำนาจ สาม คนที่รองลงมาจากเอ็ดวูดเวิร์ดอ๋อก็คือมีมิกคอสจิมลอเลอร์ แล้วก็แมตต์จัด อันนี้จำไว้เลยนะครับท่านผู้ชมนะฮะว่าเป็น สาม คนที่ทำงานหลักๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วก็เป็น สาม คนที่มีอำนาจรองลงมาจากเอ็ดวูดเวิร์ด ฉะนั้นเมื่อพวกเขาแมนยูบอกว่าพวกเขาต้องการผู้อำนวยการกีฬา มีข่าวออกมาผมก็คิดว่าต้องการจริงๆหรือ หรืออาจจะมีคนที่คิดว่าอ๋อโอเค มันเพียงพออยู่แล้วสำหรับคณะกรรมการทีมซื้อขาย หากคุณอยากมีดรอปอยากมีผู้อำนวยการกีฬา คุณต้องยกเครื่องใหม่ ต้องเปลี่ยนแปลงใหม่ และต้องแต่งตั้งบทบาทนี้ขึ้นมาเลย นั่นคือเหตุผลที่ทำไมมันถึงไม่มี และมันอาจจะไม่เกิดขึ้นด้วย ขอบคุณข้อมูลจากเพจฟุตบอลจีเนียนะครับ พี่อ้ำนะฮะที่แปลนะครับ ข้อมูลเชิงลึกของสโมสรเราจากเจมส์คูเปอร์ครับ ผู้สื่อข่าวสายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด tier หนึ่งของสกายสปอร์ตเป็นปัญหาที่ควรแก้อย่างเร่งด่วนเลยครับ เรื่องผู้อำนวยการกีฬาเนี่ย ไม่งั้นครับ ทีมงานซื้อขายไม่เข้าใจอย่างนี้แหละ ทำงานชุยๆ มันไม่มีคนวางแผนไง ขายผ้าหน้าล่อตลอดแมนยูเนี่ย ชอบขายฝัน เก่งจริงๆเลยเรื่องบีฟสื่อในพวกมึงเนี่ย อันนี้ผมแถมสถิตินะครับ การจัดอันดับนักเตะที่มีมูลค่ามากที่สุดของโลก เป็นการจัด ranking ของสื่อเดอะซุยทุยเดอะซันนะฮะสื่อ tier low tier บ๊วย tier ห้าครับ ของฝั่งอังกฤษเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะ แต่เป็น tier หนึ่ง number one ของขานักเตะตีลีครับนั่นแหละ อูอันดับหนึ่งคือคิลิยันเอ็มบัปเป้ครับ สองร้อยสามสิบเอ็ด ล้านปอนด์ เป็นการจัดอันดับนะครับของเดอะซันนะครับ อันดับสองคือราฮิมสเตอร์ลิงครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์โอ้โหห่างจากอันดับหนึ่งพอสมควรเลยนะสเตอร์ลิง อันดับสามคือซานโชครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ล้านปอนด์อันดับสี่คือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านปอนด์แล้วก็มาคัสแรดฟอร์ดครับติดเหมือนกันนะครับเป็นอันดับที่ห้านะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านปอนด์ครับส่วนที่เหลือก็ตามนี้เลยนะจ๊ะ มากันที่ topic หลักในคลิปนี้ของตลาดซื้อขายพอป็อกบาแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโด ซึ่งณเวลานี้นะครับอนาคตของทั้งคู่ยังเป็นเครื่องหมาย question mark อยู่นะครับในตลาดซัมเมอร์หน้าไม่รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงต้นสังกัดหรือไม่ช่วงนี้ก็ข่าวเนี่ยนำชื่อทั้งสองคนนี้มาขายข่าวครับไม่มีอะไรเขียนนั่นเองนะฮะเพราะว่ายังไม่มีบอลกลับมาเตะ ซึ่งผมก็ทำการแจ้งบอกคนดูไว้ตลอดนะครับว่าท่านผู้ชมครับข่าวนี้เรื่องตลาดซื้อขายเนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับอธิบายแล้วก็ แหมบอกตลอดกำกับตลอดทุกคลิป ฟังไปแบบว่าเพลินๆนะครับสำหรับกลุ่มอาหารเช้ามากันที่ป็อกบากันก่อนนะครับเป็นภาคต่อหลังจากที่ไปให้สัมภาษณ์ว่า อากาศที่ฝรั่งเศสเนี่ยสูดเข้าไปแล้วโอ้โหสดชื่นเหลือเกิน นั่นแหละครับท่านผู้ชมข่าวก็ออกมาเป็นระยะระยะเลยครับตามที่คาดการณ์กันไว้นักข่าวก็เอาเฉพาะบทให้สัมภาษณ์บางส่วนของป็อกบาเนี่ยไปขยายความต่อไปเล่นข่าวกันเฮ้ยป็อกบาให้สัมภาษณ์แบบนี้แปลว่า เขาจะไปหาความท้าทายใหม่ๆดีเดียเดชองนะครับผู้จัดการทีมของทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยออกมาปกป้องพอป็อกบาครับหลังจากที่ไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งนะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดน drop เป็นตัวสำรองแล้วก็ตกเป็นเป้าโจมตีของแฟนบอลเหมือนจะเป็นทางแซ่นะครับไปที่โอเลกุนาโซชาว่าโซชาเนี่ยไม่รู้จักวิธีในการดึงศักยภาพของตัวนักเตะออกมาใช้งานได้อย่างเต็มที่นั่นเอง ดูสิ่งที่พอทำในเกมที่พบกับโปรตุเกสแล้วก็สวีเดนสิทุกคน พวกคุณก็รู้ว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง ผมรู้จักพอป็อกบาดีที่สุดแล้วก็รู้ว่าจะสามารถใช้งานเขาได้อย่างไรเขามีความทะนงตัวเหนือสิ่งอื่นใดเขามีพรสวรรค์ด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อทีมต้องเล่นเกมรับ เขาจะสามารถช่วยเหลือทีมได้ แต่เมื่อทีมต้องเล่นเกมรุกผมเชื่อเลยว่าเขาจะแสดงศักยภาพที่แท้จริงออกมาอย่างเต็มที่ พอลคือนักเตะระดับโลก พอลคือนักเตะระดับท็อปผมหวังว่าสิ่งที่เขาทำกับเรามอบให้เราในทีมชาติจะกลับไปสร้างประโยชน์เมื่อเขากลับไปเล่นกับสโมสรได้บ้าง นี่คือบทให้สัมภาษณ์ของดิเดียเดชองนะครับก็ออกมาปกป้องพอป็อกบา นะฮะซึ่งเป็นลูกรักเดชองอยู่แล้วครับว่าเนี่ยดูสิสิ่งที่เขาทำให้กับทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยมันเป็นอย่างไรเพราะว่าอะไรล่ะเพราะว่าผมเดชองรู้จักเขาดีที่สุดรู้ว่าควรใช้งานป็อกบาอย่างไรในขณะเดียวกันครับฟาบริซิโอโรมาโน่ God of Transfer ของ Sky Sport อิตาเลีย โรมาโน่มาทำไมว่า ArmMear โรมาโน่เนี่ยออกมาตอบนะครับเรื่องประเด็นนะ ทางสื่อโซเชียลที่กำลังร้อนแรงครับเกี่ยวกับอนาคตของพอป็อกบาโรมาโน่บอกนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการต่อสัญญากับพอป็อกบาออกไป อ้าว แต่ทว่าณเวลานี้ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรทั้งสิ้นครับในการเจรจากับมิโนไลโอล่า ป็อกบาเนี่ยไม่มีปัญหากับทางสโมสรแมนยู การให้สัมภาษณ์ของป็อกบาจะบอกว่าเขาต้องการที่จะพัฒนาศักยภาพ แล้วก็ผลงานโดยรวมของเขาซึ่งณเวลานี้มันก็ไม่ค่อยดีเลยกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากทีมชาติจะสามารถช่วยเหลือเขาได้แล้วก็หวังว่าจะแสดงผลงานได้ดีเมื่อกลับไปอยู่กับแมนยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่หมดช่วงฟีฟ่าเดย์โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแผนครับจะเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กับป็อกบา ในไม่กี่เดือนต่อจากนี้ และมันเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับว่าแมนยูต้องการที่จะรั้งตัวป็อกบาให้อยู่กับทีมต่อไป โอ้โหผมก็ค่อนข้างที่จะช็อกเหมือนกันนะเพราะว่าสื่ออื่นเนี่ยรายงานไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยครับแต่โรมาโน่แกบอกเลยครับว่าแมนยูไนเต็ดต้องการที่จะต่อสัญญากับป็อกบาถามว่าเราต้องกังวลเรื่องของป็อกบาไหมเพิ่งใช้ออปชั่นขยายสัญญาไปปีนึงนี่ คือปีหน้าเนี่ยไม่เสียไปแบบฟรีๆแน่นอนครับให้กับมาดริดหรือว่ายูเวนตุสที่กำลังเลๆอยู่ณเวลานี้ อืม ต่อสัญญาป็อกบาเหรอ จะทำอะไรรีบทำครับ คือผมอะทั้งรักแล้วก็ทั้งชังป็อกบานะ ทำไมผมกลับคิดว่าป็อกบาจะถูกขายปีหน้าครับ คือเราไม่รู้เรื่องของอนาคตก็จริง แต่ผมค่อนข้างเชื่อลึกๆครับว่าป็อกบาถูกขายปีหน้า ใครคิดเหมือนกันกดหกมาหน่อย เพราะโรมาโน่บอกนะครับว่าโอเคแมนยูไนเต็ดต้องการต่อสัญญากับป็อกบา แต่ยังไม่มีความคืบหน้าเลยนะเวลานี้ คือโรมาโน่เนี่ยรายงานข่าวในมุมของแมนยูอย่างเดียวไง ว่าแมนยูต้องการต่อสัญญากับป็อกบา ไม่ต้องการที่จะเสียป็อกบาออกไป แต่โรมาโน่ไม่ได้เสนอข่าวในมุมของเลโอล่าแล้วก็ป็อกบาครับว่าเลโอล่าเนี่ยจะพาป็อกบาย้ายทีมหรือไม่ ป็อกบาจะโอเคกับสัญญาฉบับใหม่หรือไม่ ป็อกบาจะต้องการค่าเหนื่อยเท่าไหร่ ไม่มีการเอ่ยถึงเลยครับ แค่นำเสนอข่าวในมุมของแมนยูอย่างเดียว ก็ต้องมารอดูเรื่องของอนาคตนะครับ ในขณะที่ทางฝั่งสื่ออิตาลีครับ เมื่อวานนี้เป็นเกาโชแมคาโต้นะ รายงานข่าวบอกนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการที่จะปล่อยตัวพอป็อกบาออกไปเห็นป่ะรายงานสวนกับทางโรมาโน่ บอกว่าแมนยูเนี่ยต้องการค่าตัวครับ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านยูโร ต้องการค่าตัวเยอะขนาดนี้ปีหน้าใครจะซื้อได้ล่ะครับท่าน <laughs> ยูเว่น่าจะเป็นเรื่องยากครับ แต่ถ้าเกิดขายคริสเตียโนโรนัลโดหรือเปาโลดิบาล่าได้ อาจที่จะมีเงินในการไปซื้อพอป็อกบา ซึ่งมันก็ต้องมาดู สาม ปัจจัยครับ คือยูเว่อยากได้ป็อกบาขนาดไหน ยูเว่จะสามารถขายโรนัลโดหรือว่าดิบาล่าได้หรือไม่ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือแมนยูไนเต็ดจะเรียกค่าตัวเท่าไหร่ครับ เพราะว่าสัญญาเนี่ยไม่ได้เหลือปีเดียวถูกป่ะ พอเพิ่งใช้ออปชั่นขยายสัญญาไป นี่แหละครับผมมันคือเรื่องของความยากในปีหน้านะ ในการที่ป็อกบาเนี่ยจะย้ายทีมหากว่าค่าตัวสูงครับ มีโอกาสเหมือนกันครับ ที่จะได้เห็นดีลแลกตัวสถานปัตตภี <laughs> ป็อกบาแลกตัวกับโรนัลโด ทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้หมด ถ้ายูเว่อยากได้ตัวป็อกบาจริงๆ ย้ำอีกครั้ง อาจที่ต้องทำทุกวิถีทางครับ เพื่อให้ป็อกบาเนี่ยได้มาอยู่ในทีมยูเว่ ถ้าเกิดไม่มีเงิน ก็อาจที่จะต้องหาอะไรบางอย่างมาแทนเงินครับ ไม่ว่าจะเป็นเปาโลดิบาล่า ซึ่งผมเชื่อว่าน่าที่จะตัดไปได้เลยครับ ดิบาล่ากับแมนยูจบไปนานแล้ว คริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยแหละ จึงเป็นชื่อที่ถูกนำมาเชื่อมโยงครับ เข้าใจเขียนข่าวนะเนี่ย ในขณะที่เอดูอาโดอินดาครับ คนนี้ทำงานเป็นกูรู ลูกหนังชื่อดังของเดลิโอสื่อในสเปนครับ รายงานข่าวบอกว่าคริสเตียโนโรนัลโดถูกม้าลายยูเวนตุสเสนอขายกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ปารีสแซงต์แชร์แมง โดยทางยูเว่เนี่ยพร้อมที่จะพิจารณาเข้าพูดคุยกับทางสองสโมสร ปล่อยตัวเขาอย่างเร็วที่สุดในช่วงเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ อ้าว อินดาเนี่ยกล่าวนะครับว่าคริสเตียโนโรนัลโดจะหมดสัญญากับยูเวนตุสในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง และจอร์จเมนเดส กำลังพยายามหาทีมใหม่ให้กับโรนัลโด กระแสข่าวจากอิตาลีเนี่ยระบุนะครับว่ายูเวนตุสไม่ต้องการที่จะต่อสัญญากับตัวโรนัลโดและปารีสแซงต์แชร์แมงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับการติดต่อจากจอร์จเมนเดสถึงแม้ว่าสองสโมสรเนี่ยยังไม่มีการตอบสนองใดๆเลยก็ตามในขณะที่บาเยิร์นมิวนิกไม่ต้องการได้ตัวโรนัลโดแต่อย่างใดเพราะว่ามีโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้อยู่แล้วโดกลับบ้านโดกลับบ้านผมเชื่อนะครับว่าโอกาสที่คริสเตียโนโรนัลโด จะได้กลับมาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดกลับบ้านเนี่ย ตำนานข่าว number one last boss ของตลาดซื้อขาย ของฝั่งแมนยูไนเต็ด มีโอกาสที่จะเป็นจริงครับแต่มันยาก โอกาสที่จะไปปารีสมากกว่าเพราะว่ามันมีความท้าทายครับมันมีเรื่องของการประสบความสำเร็จบางอย่างที่โรนัลโดไม่เคยได้ยกตัวอย่างเช่นลีกเอิงในขณะที่ทางฝั่งแมนยูเนี่ย โรนัลโดประสบความสำเร็จมาหมดแล้วครับ มันมีอะไรท้าทายครับในการกลับไปอยู่แมนยูกอบกู้ทีมเหรอแต่ทว่าทางฝั่งแมนยูก็เป็นไปได้หมดครับถ้าเอ็ดวูดเวิร์ดถ้าเกลเซอร์เห็นควรว่าโอเค ต้องการได้ตัวโรนัลโด นำมาเรื่องของธุรกิจเรื่องของการขายเสื้อเรื่องของการตลาด ถ้าได้โดกลับมาสปอนซงสปอนเซอร์เข้าสโมสรเพียบแน่นอนแถมข่าวเรื่องของซานโชไปให้นะครับอันนี้สื่อต่างประเทศเนี่ยวิเคราะห์ว่าซานโชยังคงเป็นเป้าหมายลำดับต้นๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนอกจากแจ็คกิลิชแล้วก็ไดโยอุปาเมกาโน เรื่องของซานโชยังคงไม่จบลงง่ายๆนะครับยังเป็นมหากาพย์ซาก้า ต้องไปตามต่อปีหน้าแหละ ส่วนข่าวที่เขาบอกว่าจะเอาซานโชมกราคมมกราคมนี้เลอะเทอะครับอย่าไปเชื่อมาก ไม่มีทางครับเผลอๆมกราคมนี้ไม่ซื้อด้วยครับ ก็คงจะมีข่าวปั่นว่าจะเอาคนนู้นเอาคนนี้เอาคนนั้นแหละตามสเต็ป คิดอะไรไม่ออกบอกแมนยูแต่ผมค่อนข้างมั่นใจครับว่าจะไม่ซื้อนะอย่างมากเต็มที่ก็แค่คนเดียวหรือไม่ก็เก็บเงินไว้ ไปซื้อตลาดซัมเมอร์หน้าทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นดีลของแจ็คกิลิช ไดโยอุปาเมกาโนถ้าเกิดไม่เสียให้กับทีมอื่นในช่วงมกราคมนี้นะครับไลป์ซิกไม่ปล่อยตัวไปเนี่ยรวมถึงคริสเตียโนโรนัลโดด้วยครับ ไปลุ้นทีเดียวเลยปีหน้า ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอคลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งเปิดรับการแจ้งเตือนทั้งหมดของช่อง ArmMear ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บๆ